สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงข้าวงายนำนิกเด้อจ้า มีนึ่งปู มีนึ่งปลาทานกับน้ำจิ้มสามรสนะคะพี่น้อง น้ำจิ้มสับปะรดสามรสนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกมาดูทางนี้มีเป็ดค่ะเป็ดทอดกับน้ำจิ้มของคนจีนนะคะเห็นไหมคะมาเด้อมาเด้อมากินข้าวแลงข้าวงายนำกันแซ่บๆนำนิกเนาะค่ะเนาะหนึ่งปลาตัวบักใหญ่พี่น้องปลาซี่บาทค่ะหนึ่งซี่อิ๋วแล้วก็อันนั้นทางนั้นเป็นหยังยายนิกปตีหัวหอมทอดนะคะหัวหอมทอดมีปูนึ่งด้วยค่ะผักนี่ยกสวนมาเลยพี่น้องผักยกสวนนะคะแซ่บๆค่ะเป็ดย่างแซ่บๆนะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะเนาะสั้นๆนะคะมาเด้อจ้ามามากินแซ่บๆนำกันค่ะ